สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอหนังสือเสียงนะคะ เกี่ยวกับฉลากเมล็ดพันธุ์พืชเพื่อจำหน่ายค่ะ และการเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ควบคุมนะคะ ก็จะมีการเลือกชนิดพันธุ์และสายพันธุ์ให้เหมาะสมกับสถานที่ปลูกและฤดูกาลค่ะ แล้วก็เป็นสินค้าจากผู้ผลิตที่น่าเชื่อถือได้ บรรจุภัณฑ์อยู่ในสภาพที่ดีนะคะ แล้วก็มีฉลากระบุชัดเจนถูกต้อง นี่ก็จะเป็นตัวอย่างฉลากเมล็ดพันธุ์ควบคุมที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ก็จะต้องมีการระบุชนิดพืชนะคะ ยกตัวอย่างก็จะเป็นฟักทองอ่อนลูกผสมนะคะ ก็จะมีการระบุชื่อพันธุ์นะคะ Baby Go แล้วก็จะมีเครื่องหมายการค้านะคะ อันนี้ก็จะยกตัวอย่างเป็นว่าตราดอกเดียวนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะลำดับที่ 4 ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ควบคุมนะคะ ต้องมีคำว่าเมล็ดพันธุ์ควบคุมระบุอยู่ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะลำดับที่ 5 ค่ะ อัตราความบริสุทธิ์ก็ต้องมีการใส่เข้าไปด้วยนะคะอันนี้ยกตัวอย่างอยู่ที่ 98% ค่ะ ต่อไปค่ะลำดับที่ 6 จะเป็นอัตราความงอก 90% นะคะ ยกตัวอย่าง ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นหมวดของหมายเลขนะคะ ก็จะคือ lot number นะคะของ ผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็จะ เป็นวันที่รวบรวมนะคะ วันที่รวบรวมของเมล็ดพันธุ์ค่ะ ต่อไปค่ะลำดับที่ 9 ก็จะเป็นเลขที่พอพนะคะ อันนี้ก็จะยกตัวอย่างนะคะ เลขที่พอพแล้วก็จะมี นะคะลำดับที่ 10 ก็จะเป็นน้ำหนักนะคะของ เมล็ดพันธุ์ค่ะ อันนี้น้ำหนัก 100 กรัม ยกตัวอย่าง ต่อไปลำดับที่ 11 ค่ะ วันที่ทดสอบนะคะ อันนี้จะยกตัวอย่างนะคะ เป็นวันที่ 1 เดือนมกราคมปี 2014 นะคะ ต่อไปลำดับที่ 12 ค่ะ ก็จะระบุวันสิ้นอายุค่ะ ก็จะระบุยกตัวอย่างเป็น เดือน 6 ปี 2015 นะคะ แล้วก็ลำดับที่ 13 นะคะ ก็จะ บอกถึงแหล่งรวบรวมนะคะ ยกตัวอย่างก็จะเป็นประเทศไทยค่ะ ต่อไปลำดับที่ 14 ค่ะ ก็จะบอกผู้รวบรวม ก็จะยกตัวอย่างเป็นบริษัท ต้นพยอมจำกัดนะคะ แล้วก็ลำดับที่ 15 ค่ะ สถานที่รวบรวมก็ต้องบอกด้วยนะคะว่าอยู่ที่ไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการยกตัวอย่างว่าอยู่ที่เลขที่ 50 แขวงลาดยาว จตุจักรกรุงเทพ 10500 นี้นะคะ เป็นต้นค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของฉลากเมล็ดพันธุ์นะคะ ที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ฉลากของเมล็ดพันธุ์ควบคุมจะต้องแสดงดังนี้นะคะ ก็จะมีเมล็ดพันธุ์ควบคุม ชนิดและชื่อพืช หมายเลขพพ เครื่องหมายการค้า ผู้รวบรวมและสถานที่รวบรวมค่ะ แล้วก็มีแหล่งรวบรวม น้ำหนักสุทธิ หรือจำนวนเมล็ดนะคะ แล้วก็ความงอกและความบริสุทธิ์และวันเดือนปีที่ทดสอบ ก็มีเดือนและปีที่รวบรวมหรือนำเข้าค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมีเดือนและปีที่สิ้นอายุการใช้ทำพันธุ์ มีหมายเลข lot number แล้วก็มีการบอกว่าเก็บไว้ในที่แห้งเย็นไม่ถูกแดดหรือมีอากาศถ่ายเทเป็นต้นนะคะ แล้วก็จะมีถ้ามีวัตถุอื่นผสมอยู่ต้องแจ้งชื่อและอัตราส่วนลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีสารเคมีอันตรายผสมอยู่ต้องแจ้งชื่อและอัตราส่วนลงไปด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างฉลากที่ถูกต้องค่ะของเมล็ดพันธุ์ควบคุม ยกตัวอย่างเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดนะคะ พันธุ์ yellow corn ก็จะมีเครื่องหมายการค้า มีผู้รวบรวมชื่อบริษัทร้านหจก.อะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็จะมีสถานที่รวบรวมนะคะ เลขที่ แล้วก็บอกน้ำหนักสุทธิ 10 กิโลกรัมนี้เป็นต้นค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น บอกว่ามีหมายเลขพพนะคะ แล้วก็บอกแหล่งรวบรวม แหล่งรวบรวมว่าเป็นประเทศไทยเป็นต้น แล้วก็มี lot number มีเดือนปีที่รวบรวมค่ะ มีความงอก มีความบริสุทธิ์ แล้วก็บอกวันที่ทดสอบ แล้วก็บอกวันที่สิ้นอายุทำพันธุ์ แล้วก็ ระบุว่าเก็บไว้ในที่แห้งเย็นไม่ถูกแดดและมีอากาศถ่ายเทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่1 จำหน่ายเมล็ดพันธุ์สิ้นอายุนะคะ ผิดม34 มาตรม34 เมล็ดพันธุ์เสื่อมคุณภาพนะคะ นี่เป็นการยกตัวอย่าง อันนี้ก็จะเป็นกรณีฉลากเมล็ดพันธุ์ควบคุมผิดจากความเป็นจริงนะคะ นี่ค่ะ กรณีที่1นะคะ ชนิดพันธุ์ชื่อพันธุ์ เครื่องหมายการค้าแหล่งรวบรวมเดือนและปีที่รวบรวมหรือนำเข้าไม่ตรงกับความเป็นจริง ก็จะผิดมาตรา 35 เมล็ดพันธุ์ปลอมปนในพรบพันธุ์พืช 2518 ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นการ ยกตัวอย่าง แล้วก็กรณีที่2นะคะ ตรงนี้ก็จะบอกว่าวัตถุเจือปนเกิน ที่ระบุในฉลาก ก็จะผิดมาตรา 35 เมล็ดพันธุ์ปลอมปน พรบพันธุ์พืช 2518 ค่ะ ส่วนกรณีที่3นะคะ ตรงนี้ก็จะบอกว่าจำนวนจำหน่ายเมล็ดพันธุ์สิ้นอายุนะคะ ผิดมาตรา 34 เมล็ดพันธุ์เสื่อมคุณภาพ พรบพันธุ์พืช 2518 ค่ะ ในกรณีที่4นะคะ หากโฆษณาคุณภาพของเมล็ดพันธุ์เป็นเท็จหรือเกินความจริง ก็จะผิดมาตรา 38 โฆษณาเมล็ดพันธุ์ควบคุมเป็นเท็จหรือเกินความจริงพรบพันธุ์พืช 2518 ค่ะ นี่ก็จะเป็น แอปนะคะที่ใช้ในการตรวจสอบเมล็ดพันธุ์นะคะ ชื่อ DOA AgriFactor นะคะ สามารถโหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS นะคะ สามารถที่จะโหลดไว้เพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบนะคะ เลขทะเบียนเมล็ดพันธุ์พออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ บทลงโทษค่ะ 1. เมล็ดพันธุ์ที่เสื่อมคุณภาพ คือเมล็ดพันธุ์ที่สิ้นอายุการใช้เพาะปลูกหรือเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพต่ำกว่ามาตรฐานนะคะ ผู้ใดขายเมล็ดพันธุ์เสื่อมคุณภาพต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปี หรือปรับไม่เกิน 2,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองค่ะ 2. เมล็ดพันธุ์ปลอมปนคือเมล็ดพันธุ์หรือวัตถุอื่นที่ถูกทำเทียมว่าเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ หรือเมล็ดพันธุ์ที่มีฉลากแสดงรายละเอียดไม่ตรงกับความเป็นจริง หรือเมล็ดพันธุ์ที่มีเมล็ดพันธุ์อื่น หรือวัตถุอื่นผสมอยู่หรือเจือปนอยู่เกินที่แจ้งไว้ในฉลาก ผู้ใดนะขายเมล็ดพันธุ์ปลอมปน ซึ่งเมล็ดพันธุ์ปลอมปนเนี่ยต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปี หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ค่ะหากพบการขายเมล็ดพันธุ์ปลอมโปรดแจ้งได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรนะคะ ก็จะมี สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขต1เชียงใหม่ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรนะคะ เขต2พิษณุโลก เขต3จังหวัดขอนแก่นค่ะ เขต4จังหวัดอุบลราชธานี เขต5จังหวัดชัยนาท เขต6จังหวัดจันทบุรี เขต7สุราษฎร์ธานี เขต8สงขลานะคะ ตามเบอร์โทรนี้ได้เลย สามารถ แคปหน้าจอไว้เพื่อที่จะเอาไว้โทรสอบถามได้นะคะ นี่ค่ะ ก็ขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มสารวัตรเกษตรสำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตรกรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนะคะ นี่ก็จะเป็น เบอร์โทรแล้วก็อีเมลค่ะ ค่ะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มควบคุมพันธุ์พืชสำนักควบคุมและวัสดุการเกษตรนะคะ นี่จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็อีเมลค่ะ ผู้ใดที่สนใจนะคะ สอบถามข้อมูลก็ เข้าไปที่อีเมลหรือว่าเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรมวิชาการเกษตรนะคะ ขอบคุณค่ะ